ค่ะนมัสการค่ะ
เอาเจริญพร
ครับครับปู่
ญาติโยม ทุกผู้ทุกคนทุกอำเภอทุกจังหวัด
ครับครับปู่
ฝันดี ฝันดีครับเลย เอา เลขที่ปล่อยไปแล้วมาภาวนา มาภาวนา ภาวนาอยู่3 คืน
ครับปู่
ฝันดีเด้อ
โอ
ฝันดีทั้ง้ 3 คืนเลยเด้อฟังเอา
โอ้ครับ
ฟังเอา เพิ่นว่า เจ้าแม่ที่อยู่นำ อาตมามาตลอดเจ้าแม่แสงจันทร์เพิ่นว่า
ครับ
เลขที่ปล่อยไปนั่น มันถึกแล้วเด้อ มันถึกแล้วแต่ว่า มันสิออกโตกลับ
โอ
บอกลักเดียวเล้ยเพิ่นว่า
อ๋อครับ
861เด้อเพิ่นว่า
อ๋อครับครับปู่
861ที่ปล่อยไปเพิ่นว่ามันสิออกโตกลับ
ครับ
861งวดนี้จับ ว่า
ครับ
ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะปู่
เสียง
เอาได้ยินบ่นี่
ครับโอเคแล้วครับได้ยินแล้วครับปู่
เพิ่นว่า เลขที่ปล่อยไป3หลักนั่นถูกแล้ว
ครับ
แต่ว่าภาวนาเพิ่นมาบอก6ตัวเลยแต่อาตมาจำได้3ตัวท้าย
อ๋อครับครับปู่
เพิ่นบอก6ตัวเลย3เพิ่นบอก6ตัวเลยที่ภาวนาไปแต่ว่าจำได้3ตัวข้างหลังเพิ่นก็เลยว่าเอาแต่3ตัวหลังก็พอแล้วมอมบอกเพิ่น
อืม อ๋อ
บอกญาติโยมไปเลยเป้าบอกเพิ่นเด้อเพิ่นว่าก็เลยหามือสิบอกนะ
อืมอันนี้ฝันคืนแรกหรือว่าฝันคืนที่สามเลยครับปู่
ฝันทุกคืนเลยเลขตัวนี้ลักนี้
อ๋อครับครับ
อืมค่ะ
เพิ่นก็เลยบอก6ตัวบอก6ตัวแล้วพอแต่ขึ้นที่2มันก็มาย้ำอีกเพิ่นว่า
ผม
เลขที่ปล่อยไปนั่น ถูกแล้วเด้อลักนึงเพิ่นว่า
ครับ
3ตัวเลยแต่ว่ามันสิโอกาสเด้อก็เลยถามเพิ่นว่าออกตัวใด
อืม ครับ
ก็เลยถามว่าออกตัวใดเพิ่นก็เลยว่า เลขนั้นมันสิออก861เด้อตรงๆเลยเพิ่นว่าจังซี่
อืมครับครับปู่861
ตัวนี้ก็เลยขึ้นที่สองก็มาย้ำอีก
ครับ
กันว่าสิออกตัวนี้อีหลีก็ให้พระลูกพระหลานฝันว่าได้นั่นได้นี่ เพิ่นก็เลยเอารถมาให้ มาถวายคันหนึ่งรถคันนั้นแดงเบิดคันเลยงามซ้ำ
อืม อืมครับครับปู่
เพิ่นเอารถมาถวายอีกคันหนึ่งคือคืนที่สองคืนที่สาม
อืม
เอากันว่าสิแม่นอีหลีสิปล่อยไปเลือตนญาติโยมทุกผู้ทุกคนทุกอำเภอทุกจังหวัดอยากให้เพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างซอย ก็มาย้ำอีกเบิ่งกันนะมันสิแม่นบ่ เพิ่นก็บอกว่า พยายามบอกโยมไปเลยตัวนี้ล่ะงวดนี้สิจับให้อยู่เจ้าแม่ที่เคยอยู่นำ แต่ใดมาเพิ่นติดตามตลอด ไปอยู่ไสเพิ่นก็มาอยู่นำก็เลยเพิ่นบอกเลยเพิ่นว่าตัวนี้ล่ะบอกไปเลยเพิ่นว่าจังซี่
โอ้ครับครับปู่
แต่ข้างล่างนั่นเพิ่นบอกคือกันเด้
อืม ครับปู่
ค่ะ
ข้างล่างนะเพิ่นว่า41กับ42เน้นไปที่42เลยเพิ่นว่าจังซี่
โอ้41กับ42
แม่นให้เน้นไปที่42เลย
ครับครับปู่
ข้างล่าง
อืม ครับ
ฝันมีแต่แนวใดกับใดเลยเด้4 5คืนมาแล้วใด
อืม
ครับครับผมก็คือเจ้าแม่แสงจันทร์เนี่ยมาย้ำปู่เลขตัวเดียวเนี่ย3คืนซ้อนเลยใช่ไหมครับปู่
แม่นย่ำ3คืน4คืนเลย
อืมครับครับผม
อืม เวลาเพิ่นมาบอกนี่เพิ่นก็มาบอกเป็นตัวเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นบอกเป็นโตเลยบอกเป็นโตจนสะดุ้งลุกขึ้นเอาคืนที่สอง เห็นหกโตเลยแต่พยะเฝ้าลุกไหลเฝ้าลุกขึ้นเราจำบ่ได้จำได้โตไทย
อ๋อ ครับครับปู่
ทีนี้ ภาวนาอีกคืนที่สามมันเลยมาบอกว่า มันถึกแล้วลูกสามโตก็เอา สามโตก็เอาเถาะบ่ต้องไปเอาหกโตดอก เอาแต่สามโตท้ายนี่พอแล้วงวดนี่สิจับให้ญาติโยม
อืม
ค่ะ
ได้ทุกคนเลย
ครับ
861อย่าลืมเด็ดขาดเฝ้าบอกเพิ่นเพิ่นวางซี่
อืม ครับครับปู่
ตอนนี้พอแต่ก็ คืนที่สี่ ย้ำทุกคืนแม่ก็เลยภาวนาอีกภาวนาไป เพิ่นเลยเอารถมาถวายคันหนึ่ง
อืมครับ
สีแดงงามคักรถนั่น
ครับ อืมครับผม
ก็เลยได้จับเอาน้ำเพิ่นว่าอยู่แล้ว แล้วก็มาฝันเห็นคนตาย
ครับ
กันว่าเลขตัวนี้สิแม่นดีๆก็ให้ฝันนั่นนี่ก็เห็นคนตาย
อืมครับ
ก็เลยว่าเลขตัวนี้มันตายแล้ว
ครับ
มันอยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่นบอกข้างล่างเพิ่นบอก41กับ42
ครับครับปู่อืม
ก็เลยว่าโอ้ยนั่นโทรไปหาอีหลา กับบักหลาเพิ่นก็น่าก็เลยนัดมื้อนี้เลยนะอยาก
ครับครับปู่ อืมครับแล้ว
บ่มีโค้งสุดท้ายเลยเด้อให้หาเอาเลยมั่นใจแห้งอยู่นี่มั่นใจจนว่าบอกหลวงพี่อยู่นี่เพิ่นก็ถามก็เลยบอกเพิ่น ว่าอุ้ยมักน้ำโยมอยู่นี่เพิ่นก็มักน้ำเพิ่นว่า
ครับ
อาจารย์คือบ่ออกรายการไปก็เลยว่าบ่บอกเพิ่นนะว่าโอ้ยบ่ออกดอกมันสิดังแห้งตั้งๆอาตมาปล่อยให้บอกหลายล่ะเพิ่นบ่ฮู้เด้
อ๋อครับครับปู่
เพิ่นบ่ฮู้ได้อยู่นี่เพิ่นบ่ฮู้ได้แต่ก็เลยว่าบ่ให้ดอกทั้งๆอาตมาปล่อยให้โยมไปแล้วแต่ว่าโยมอยู่นี่เพิ่นถาม
อืม ครับ อืมครับ
เพิ่นแม่นเพิ่นว่าแม่นเพราะว่าเลขเล่า ลองบอกเพิ่นเพิ่นมาถาม
ครับ
บอกเพิ่น81ว่างั้นตรงๆเลยเด้
อืมครับครับปู่
ต่างประเทศนะเพิ่นมาเขาเพิ่นเขามาถามก็เลยบอกเพิ่นว่ามันอยากได้81เด้อว่าซั่น
ครับครับปู่
เพิ่นก็ได้หลายเพิ่นก็เลยเพิ่นได้หลายอยู่ซั่นเพิ่นมั่นใจ เพิ่นก็เลยมาถามเอา
อ๋อ
เลขใหญ่เลขไทยเฮานี่ล่ะก็เลยว่า เอาไป861นี่ละ ผู้ใดมาก็บอก
อืม
ผู้ใดมาบอกไปเลยว่า861กับ41 42บอกอย่างเดียวเลยมื้อเช้าวันพระโยมถามก็เลยว่าเอาเลยโยมพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเฮ็ดให้มันแล้ววัดบ้านเจ้าให้มันแล้ว
อ๋อครับ
ก็เลยเพิ่นก็สิหาเอาหลายอยู่
ครับครับปู่
แต่เพิ่นบ่ฮู้ว่าอาตมาไปจังซี่นะแต่อาตมาบ่บอกบ้านนี้เด้เว้าไปว่าอยากได้ก็ซื้อเอาว่าจังซี่ล่ะ
อืมก็ ครับ ครับครับปู่อืม
861นั่นล่ะ แต่ว่าย้ำทุกมื้อทุกมื้อจนเดี๋ยวนี้โยม อาตมานี่ ชักจะมั่นใจแล้วว่า3มื้อ4มื้อเฮี้ยงกันเลยภาวนายามใด ภาวนายามใดพอแต่ จำวัดปั๊บนี่แม่นเลยทันทีเลย
อืมครับ
มาตัวเดียวเลย
ครับปู่ อืม
3คืนเลยเด้861น่ะ
ครับครับปู่อันตัวสองตัวล่างนี้เป็น41กับ42ใช่ไหมครับปู่
แม่น41กับ42เพิ่นว่าเน้นไปที่42
อืม ครับครับปู่
เพิ่นว่า
อืม ครับแล้ว
สิจับให้อยู่ทั้งบนทั้งล่างแต่เบิ่งสิแม่นบ่คันว่า แม่นคือความเพิ่นเว้าคือเจ้าแม่แสงจันทร์เว้านี่ คือว่าตรงๆเลย
ครับ
งวดนี้
ครับปู่ อืมครับ
ย้ำทุกมื้อทุกมื้อทุกคืนก็เลยอดบ่ได้ก็เลยโทรหาโยม
ครับ
อีหลาบอกลาเมื่อวานก็เลยว่ามื้อนี้เด้อเอามื้อนี้มันว่างมื้อนี้
ครับครับ ครับ
เพราะว่ามื้ออื่นบ่ว่างนะสิได้ไปทางสตึกอยู่
อ๋ออันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเลยใช่ไหมครับปู่
แม่นสิบอกโค้งสุดท้ายเลยสิบ่บอกอีกแล้วเพราะว่าอยากให้ญาติโยม ทุกผู้ทุกคนทุกอำเภอทุกจังหวัดได้จับหยิบยืม ลอตเตอรี่ให้มันได้หลายๆนะก็เลย
ครับครับปู่
บอกก่อนเลย สิบ่มีโค้งสุดท้ายอีกนี่ละมื้อนี้ละโค้งสุดท้ายเลย
อืม ครับครับเดี๋ยวมันจะเหมือนงวดก่อนนะปู่เนาะปู่ได้85 ตรงๆเลยใช่ไหมครับปู่
สิบ่บอกอีก เพราะว่ามั่นใจแห้งนะ เพราะว่ามั่นใจแห้งแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
ครับครับ
จังไดก็ว่าแม่นล่ะ
อืมครับครับปู่ อืมครับแล้วงวดก่อน
บ่ได้ไปทางใดอีกบ่เพิ่น
ครับกำลังจะออกครับปู่
อ๋อ
ครับครับแล้วอันเลข85งวดก่อนนี่เขาถูกกันเยอะไหมครับปู่
โอ้ย85ถือหลายถือหลายอยู่
ครับ
ค่ะ
ถือว่าถือเบิดล่ะนี่อยู่นี่ล่ะ
อืมครับครับปู่
ก็บอกไปเลยเด้ บ่ได้บอกหลายเด้แต่ว่า ทางยโสเคยถือเพิ่นก็ เพิ่นโทร ก็เลยบอกยโสไปเลยนะตัวเดียวเลย
ครับ อืมครับปู่แล้วอันขออนุญาตถามหน่อยครับปู่
โยมยโส โทรมาเอาซื้อสวนก็เลยบอกไป858 858 R 8584เลยงวดวันก็ตรงๆเลย
อืมครับครับปู่ อืมครับอืมปู่ครับแล้ว
ก็เสียดายอยู่แต่ว่าไม่ต้องเสียดายเราเอางวดนี้ละ
ครับครับปู่
ว่ามั่นใจ3ตัวงวดนี้มั่นใจแห้งมั่นใจแห้งอีหลี3คืนแล้ว
ครับ ครับครับปู่ อืมครับปู่แล้วอันเจ้าแม่แสงจันทร์นี่เพิ่นเป็นใครครับทำไมตามปู่ตลอดเลยครับ
เพิ่นสิเป็นเจ้าแม่เพิ่นสิเบิ่งแย่งตมามาตลอดเลยท่านคนเจ็บคนป่วย เข้ามาหาตมาแล้วตมาเบิ่งตมานั่งลงปั๊บคัน โยมเอาดอกไม้ให้ปั๊บตมาสิจับดอกไม้ปั๊บเพิ่นสิบอกทันทีเลยว่าตมาสิถามเพิ่นว่าผู้นี้สิเศร้าหรือบ่เศร้า คันสิสอบคู่สอบตำรวจก็ว่าผู้นี้ได้หรือบ่ได้เพิ่นสิบอกเลยว่าได้ได้ก็ตมาบอกเพิ่นไปเลยว่าได้
อืม ครับ
มันก็ได้อีหลี
ครับปู่
แต่ว่าเราบ่เคยบอก เรามาอยู่6 พรรษาแล้วได้อยู่นำแต่ว่าบ่เคยบอกเคยเว้าแต่ว่า ภาวนาไปเราเป็นคนบอกเองเลยงวดนี้เราบอกเองเลย
อืม ครับ
เราสิอดบ่ได้มั้ง เราสงสารมั้ง
ครับครับปู่
ครับแล้วเจ้าแม่เราอาจจะสงสารแต่ว่าเคยซอยญาติโยม คนเจ็บคนป่วย บ่ว่าแต่ลูกแต่หลานสอบเจ้าสอบเป็นครูเป็นนาย ขันมาหาอาตมาสิบอกไปว่าได้คือได้เลย
ครับปู่
คันว่าบ่ได้ผู้นี้บ่ได้เด้อบ่ได้ เพิ่นสิบอกอาตมาตลอดเพิ่นสิเข้าบอกอาตมาตลอดเลยที่ซอยโยมมาคันบ่มีเพิ่นก็บ่เศร้าดอก
ครับ ครับผม อืมครับ
เพิ่นก็ซอยทุกผู้ทุกคนนะ อาตมาก็เลยภาวนาอยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่นี่
ครับ
เจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ก็สิดีนะเพราะว่า ตามยางไปทุกวัด ก็บ่เคยพ้อจังซี่พอแต่เขามาวัดนี้ รู้สึกเลยกับพระกับปู่พระเจดีย์ใหญ่นี่รู้สึกเลยว่าสถานที่นี่
ครับ
บ่ตัวปานไหนดี
ครับครับผม
ที่บ่ค่อยตัวคือ ทุกหม่องที่ย่างไปอยากตัวหลายนะตัว เที่ยวแรกเที่ยวสองบ่ถึงนะเที่ยวสามสิตรงตรงตรงเลยนะแต่ว่ามาอยู่นี่รู้สึกโตเลยนะ
อืม ครับครับปู่
รู้สึกโตว่าเพิ่นดีนำหลายอย่างอยู่นี่
ครับ
ก็เลยภาวนาว่า คันอยากให้อยู่เฮ็ดอยู่สร้างซอยอีหลีอาตมาขอ6โต มาบอกแน่ อาตมาอยาก สร้างอยากเฮ็ดอยู่นี่ซอยอีหลีอยากให้ญาติโยมมาเฮ็ดบุญกุศลนำอยากให้เพิ่นได้มากราบปู่พระเจดีย์ใหญ่
ครับ
อยากให้เพิ่นมาท่องเที่ยวทุกทุกผู้ทุกคนทุกอำเภอ ก็เลยภาวนาตัวนี้ล่ะภาวนาปั๊บเพิ่นบอกเลยว่าปล่อยไปนั้นถึงแล้ว แต่มันออกโตกลับ
อืมครับ ครับปู่
แล้วตัวไหนล่ะโตกลับ861เด้ออย่าลืมเด้อเพิ่นว่า861ออกแท้ๆออกตรงเลยเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นว่าจังซี่
อืมครับครับปู่ ครับ ครับ
ข้างล่างเพิ่นก็บอก4 41กับ42ส่ำนั้นล่ะ
ครับครับปู่
ค่ะ
อืมครับ
เอามีหยังอีกบ่ซั่น
ครับผมก็เป็นโค้งสุดท้ายก็ ตัวเน้นก็คือ861ตัวเดียวเลยใช่ไหมครับปู่
แม่น861ตัวเดียวเลย
ครับครับ
กับ ข้างล่างกับ41 42
ครับครับปู่มันจะเป็น891ได้ไหมครับปู่
ก็แล้วแต่โยมสิคิดพิจารณาเอานะแต่อาตมาบอกไปส่ำนั้นล่ะ
ครับครับปู่
เน้นให้เลยนะเน้น861เลย
ครับ
3ตัวนะ
ครับ
ก็แล้วแต่สิให้ญาติโยมตัดเลนนำ
ครับปู่
แต่ว่าเพิ่นบอกหลักนี่
ครับ
หลักเดียวเน้นมาหลักเดียวแต่ว่าปล่อยไป3ตัวหลักนั่นแต่เพิ่นเน้นหลักนี่เลยนักหลักเดียวเลย3มือ4มือเลย
อืมครับครับปู่
แต่เดี๋ยวนี้อาตมา ก็ภาวนาให้ญาติโยม แต่ว่าอาตมาชักจะมั่นใจแล้วว่า แล้วล่ะ3คืนติดๆกันฝันมีแต่แนวใดกับใดเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ให้
อืม
อยากบอกไว้ก็คืออยากให้ญาติโยมจับลอตเตอรี่ไว้ให้ได้หลายๆ
ครับครับปู่
แต่ละคนแต่นี่ให้หาให้ท่านนะแต่ว่าคันว่าไกลมือคือบ่ท่านนะคือว่า มื้อนี้โค้งสุดท้ายของอาตมาเลยอาตมาสิบ่บอกอีก
ครับปู่
อาตมามั่นใจตัวนี้เลยนะเดี๋ยวนี้อาตมา มั่นใจที่คำปู่ย่าที่เพิ่นเว้าว่าสิจับให้อยู่ปล่อยไปเลยเด้อเฝ้าปล่อยไปเพิ่นเว้าเต็มหูเลยว่าปล่อยไปเลยแต่เพิ่นแสดงเห็นเฮ็ดให้เห็นเลขนี่เพิ่นเว้าเลยว่าปล่อยไปเลย
อืม ครับครับปู่ ครับผมยังไงก็ขอ
ก็เลยโยมมาวันพระมื้อเช้าก็ถามก็อาตมาก็เลยบอกว่าใครอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลก็เอาตัวนี้เลย
ครับ
861นี่ล่ะเพิ่นก็
อืม
พากันสนใจหลายอยู่ทั่วบ้านนี่ก็ได้
ครับครับปู่
ก็เลยบอกเพิ่นไปแล้ว
อืม
ก็อยากให้ คือทุกผู้ทุกคน3ตัวให้มันเป็น3ตัวมาพอได้มากราบปู่เจดีย์ใหญ่แล้วก็สิพาขึ้นไปกราบไปไหว้พระใหญ่อยู่ชั้น
ครับ ครับ
2แต่ว่าเดือนพฤศจิกาเพิ่นได้มือฉลองแล้วเดือนพฤศจิกานั่นล่ะแต่ว่าคันว่าเป็นไปได้ก็สิขอให้จัก3งวด4งวดติดกันได้มาเฮ็ดบุญกุศล3มื้อ3คืนมาล่ำกับคณะใหญ่อยู่เด้นกน้อยพุ่นเด้
อืม ครับครับปู่ครับ
เพิ่นเว้าแล้วนะมื้อเช้าก็เลยภาวนาเดี๋ยวสิภาวนาให้เพิ่นจับให้อยู่ตัวนี้3ตัวตรงเลยนะ
ครับครับปู่สาธุครับปู่ครับ อืม ขอให้
เอาบ่มีหยังอีกบ่ลูก
ครับครับปู่ก็ยังไงก็ขอขอบคุณปู่มากๆสำหรับแนวทางวันนี้นะครับผม
เอาตันก็ คนสุดท้ายนี่ อาตมาสิพยายามภาวนาน้ำปูน้ำยาและองค์ที่อยู่น้ำอาตมา
ครับ
ให้เพิ่นจับให้อยู่ตามเพิ่นมาเข้าฝันอาตมาให้เป็นเทิงบนเทิงล่างตามโตตรงให้ได้มาเฮ็ดบุญกุศลนำพระนำอาตมาแล้วก็ให้อยากให้มากราบปู่เจดีย์ใหญ่ อาตมาสิพาขึ้นไปกราบเพิ่น กับพระองค์ใหญ่ที่อยู่นี่ที่อาตมาได้ ย่างมานี่ผลสุดท้ายนี่ก็ขอให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนทุกอำเภอทุกจังหวัดอย่าเจ็บอย่าป่วยให้ร่ำร่ำรวยๆ ตลอดปี68เจริญพรโยม
ครับสาธุสาธุครับปู่ครับ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่เลขล็อกโค้งสุดท้าย มีเพิ่มมา 41 แล้วก็ 42 นะคะ ตัวเน้น 861 ตัวรอง 8081 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ค่ะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ